ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนแล้งติดต่อกันมา2 ปีไม่มีน้ำทำนาวันนี้คนสามงามและโพประทับช้าง happy กันแล้วนะ <laughs> จะบอกให้พิจิตร
เมืองนี้คือเมือง
พิจิตร
ปลาขาดน้องคลองขาดน้ำไม่งามตา
สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
แรงตลอดนะครับ
พื้นที่ของอำเภอโพประทับช้างและอำเภอสามงามของจังหวัดพิจิตรแล้งติดต่อกันมา2 ปีทั้งที่มีคลองส่งน้ำชาวบ้านจึงไปร้องกับโครงการส่งน้ำและบำรุงวังบัวกำแพงเพชรให้ช่วยดันน้ำปิงลงมาจากนั้นส่วนบริหารเครื่องจักรกลที่2พิษณุโลกของสำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทานจึงส่งเครื่องมือหนักเข้าไปขุดตักสิ่งกีดขวางทางน้ำให้น้ำเดินสะดวก
ใช่ไหมครับ
ยาวประมาณ200 กิโลเมตรเกษตรกรสองฝั่งคลองดีใจ
น้ำท่วมเนี่ยไม่กลัวเท่าแล้งนะครับพอแล้งขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างก็จะไม่มีอะไรเหลือให้กับเกษตรกรเลยนะครับจำเป็นต้องขอความอนุเคราะห์จากสำนักเครื่องจักรกลพิษณุโลกนะครับมาช่วยกำจัดวัชพืชในคลองส่งน้ำให้กับเกษตรกรในพื้นที่ครับ
พื้นที่ทำกินได้มีทั้งการปลูกข้าวถั่วเขียวและพืชอื่นๆ
ต้นน้ำดูแลยังไงมา
โครงการส่งน้ำลูกสาววังบัวเนี่ยนะครับเราดูแลพื้นที่ 2 จังหวัดนะครับประมาณ 10 อำเภอ พื้นที่ 752,000 ไร่นะครับจะเห็นได้ว่าระยะทางคลองส่งน้ำสายหลักเราเนี่ยค่อนข้างไกลนะครับจากกำแพงเพชรมาถึงตรงจุดที่เรายืนเนี่ยประมาณเกือบ200 กิโล
พี่น้องพอใจไหม
ผอ.ส่วนบริหารเครื่องจักรกลที่2บอกว่าเครื่องมือทุกตัวมาจากภาษีราษฎรจึงต้องทำเพื่อราษฎรตลอดเวลา
เครื่องจักรทุกตัวทำงานตลอดทั้งปี
นี้ส่งมาเป็นเกือบเดือนแล้วน้ำยังมาไม่ถึงครึ่งทางผมกับผู้ใหญ่ ก็ เข้ามาแก้ไขปัญหาเพื่อ ทุเลาความเดือดร้อนของชาวบ้านครับ
เมื่อชาวบ้านมีน้ำทำการเกษตรชีวิตของเขาก็เดินต่อได้ขอรับ
โป๊ะเชะ
โดนใจ
โป๊ะเชะโป๊ะเชะ
โดนใจโดนใจ
พิจิตรเมืองงามสมนามกล่าวขานสืบจนลูกหลานรักบ้านย่านผสม คนพิจิตรมีเงินทองไม่เคยตรมมีไอ้เคครับผมไม่เคยกัดใครแต่ใจดี ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปจังซี่จังซี่ว่าทุกข์ของชาวบ้านคือขาดน้ำทำนาวันนี้เมื่อมีน้ำเขาก็ยิ้มแย้ม happy เฮฮาโพประทับช้างสามงามพิจิตรนะ <laughs> จะบอกให้มีไอ้เคครับผมไม่เคยกัดใครแต่ใจดี